สวัสดีครับชาวตุลครับ ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับดูดวงชาวตุลไตรมาส 2 ตั้งแต่ เมษายนถึงมิถุนายน 2565 เนี่ยนะครับ ชาวตุลคือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลนะครับอยู่ ปัตตนิของดวงเมืองและดวงโลกนะครับ หรือเกิดตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนของทุกปีก็ดูประกอบกันได้นะครับ ดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีตุลนะครับ ก่อนอื่นมาดูดาวประจำตัวนะครับ ในช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาดาวประจำตัวไปทับดาวเสาร์คู่ศัตรูก็อาจจะทำให้มีเรื่องวุ่นวายนะครับทั้งที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ อาจจะมีคน เจ็บป่วย ภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับ พอเข้าเดือนเมษายนเนี่ยนะครับดาวประจำตัวจรเข้าเรือนปุตตะนะครับ ก็ทำให้ ชีวิตมีความสุขมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นนะครับมีความปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะ วันที่ 1 เมษายนจนถึงวันที่ 30 เมษายนในชีวิตยังแฮปปี้ดีนะครับ พอวันที่ 30 เมษายนนี่ดาวประจำตัวจรเข้าอริแต่เป็นมหาอุดนะครับก็ช่วงนี้ วาสนาสูงส่งทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าดาวประจำตัวจรเข้าอริ ก็อาจจะทำให้ มีกำลังสูงสุดในการต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ 30 เมษายนจนถึง 25 พฤษภาเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่ดวงค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ ดาวประจำตัวเข้าอริก็มีโอกาสทำให้เกิดเจ็บป่วยด้วยเหมือนกันนะครับ ช่วง 25 พฤษภาถึง 19 มิถุนาเนี่ยดาวประจำตัวเป็นประเกษตรในเรือนปัตตนินะครับก็มีโอกาสคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักนะกับคนที่เป็นม่ายหรือผ่านการหย่าร้างมาแล้ว สำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็อาจจะเข้าไป คลุกคลีกับคู่ครองนะครับก็ดาวประจำตัวเป็นประเกษตรก็ เป็นฝ่ายที่ยอมเงื่อนไขของคู่ค้าหุ้นส่วนหรือคู่ครองนะครับ อาจจะต้องไปพึ่งพาอาศัยคู่นะครับช่วงนี้ พอเข้า 19 มิถุนาจนถึง 14 กรกฎาคมนะครับดาวประจำตัวเป็นเกษตรนะครับแต่จรเข้ามรณะช่วงนี้ก็ระวังปัญหาสุขภาพเหมือนกันหรืออาจจะมีเหตุให้เดินทางไกลนะครับ บางคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวนะ หรือ ต้องเข้าไปทำงานที่ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาหรือต้องเดินทางไกลบ่อยในช่วงนี้นะครับ แต่ดาวประจำตัวก็ยังเข้มแข็งอยู่นะก็ระวังสุขภาพด้วยส่วนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับไตรมาสแรกก็ถือว่า มีปัญหาบ้างช่วงเดือนมีนานะครับพอเข้าเมษามาแล้วชีวิตเข้ามาอยู่ก็แฮปปี้มากขึ้นนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับ การงาน ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวตุลในช่วงมีนาที่ผ่านมาการงานไม่ว่าที่ทำงานหรือที่บ้านก็มีเรื่องตึงเครียดวุ่นวายหน่อยนะครับ พอเข้าไตรมาสที่2ตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปการงานก็เริ่มคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับ ไตรมาสที่2ก็ถือว่าการงาน เริ่มขยับขยายได้ดีขึ้นนะครับ ใครที่คิดจะลงทุนโครงการใหม่ๆจะ บางคนก็มีเงินให้ลูกหลานบริวารใช้นะครับหรือเอาเงินไปลงทุนโครงการใหม่ๆก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่าการงานดีขึ้นนะครับไตรมาสดีกว่าไตรมาสที่1นะครับไตรมาสที่1ค่อนข้างจะเจอปัญหาวุ่นวายทีเดียวนะครับ โอเคมาดูเรื่องการเงินนะครับ ดาวการเงินช่วงที่ผ่านมาดาวการเงินเป็นมหาอุดก็จริงนะครับช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเงินเข้ามาเยอะแต่มีเงินเข้ามาก็อาจจะไปใช้ ซ่อมรถซ่อมบ้านหรือให้พ่อแม่นะครับ หรือไปลงทุนธุรกิจนะครับ ขยับขยายธุรกิจให้มากขึ้นแต่ก็เป็นเรื่องยุ่งๆเรื่องการเงินเหมือนกันนะครับ พอเข้าเดือนเมษายนไปแล้วการเงินดีขึ้นนะครับดาวการเงินจรเข้าเรือนปุตตะนะครับ ก็ทำให้ ชีวิตโดยรวมนะครับก็มีเงินไปลงทุนโครงการใหม่ๆชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะครับ เดือนเมษายนนี้ดาว อังคารกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรเข้าปุตตะด้วยนะครับ อาจจะเข้าไปคลุกคลีนะ ไปทำธุรกิจใหม่ร่วมกับลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับหรือเอาเงินไปลงทุนธุรกิจโครงการใหม่ๆนะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ยังโอเคนะครับการเงินยังดีอยู่นะครับ พอเข้า 17 พฤษภาคมจนถึง วันที่ 26 มิถุนายนนะครับช่วงนี้ดาวการเงินจรเข้าอรินะครับ การเงินอาจจะมีเหตุให้สะดุดบ้างเหมือนกันนะครับ นะหรือบางคนพอมีเงินเข้ามาก็ต้องไปใช้หนี้สินนะครับมันมีปัญหามีภาระที่ต้อง รับผิดชอบอีกเยอะนะครับ ชาวตุล ดวงการเงินปีนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับยังไปได้ดีนะครับไตรมาสที่2ก็ยังแฮปปี้ดีนะครับนะ การเงินก็ยัง มีสภาพคล่องที่ดีทีเดียวนะครับ ชีวิตมีความสุขมีความสมหวังมากขึ้นนะครับดาวพฤหัสจรเข้าปุตตะด้วยนะครับนะใครอยากได้ลูกได้หลานก็มีโอกาสได้ลูกได้หลานในช่วงนี้นะครับแต่ มาดู การงานการเงินนะครับมาดูด้านความรักนะครับ ดาวอังคารกับดาวการเงินนะครับดาวการเงินกับดาวคู่ครองคนรักเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับ เรื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะครับไตรมาสแรกอาจจะมีปัญหา เรื่องความรักบ้างนะครับโดยเฉพาะเดือนมีนาที่ผ่านมาเนื่องจากดาว คู่ครองไปปะทะกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับดาวอังคารก็ทำให้ มีปัญหาขัดแย้งกันบ้างนะครับ อาจจะขัดแย้งกันเรื่องงานเรื่อง ภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับหรืออาจจะมีเรื่องวุ่นวายภายในครอบครัวเนี่ยนะครับ พอเข้าช่วง 7 เมษายนจนถึง 17 พฤษภาเนี่ยนะครับ ก็ความรักก็ยังไปกันได้ดีแฮปปี้มากขึ้น คนโสดก็มีโอกาสได้พบรักใหม่ก็ได้นะครับนะ แถมดาวประจำตัวก็เข้าปุตตะด้วยช่วงเมษาเนี่ยนะครับก็ชีวิตแฮปปี้นะดาวประจำตัวไปอยู่กับปุตตะไปอยู่กับคนรักนะครับ มีโอกาสคนโสดก็อาจจะมีความสุขหวานแหววเลยแหละช่วงนี้นะครับ พอเข้าช่วง 17 พฤษภาจนถึง 26 มิถุนายนดาวคู่ครองจรเข้าอรินะครับช่วงนี้อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันบ้างนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ อาจจะทะเลาะกันเรื่องเงินนะครับ หรือ ปัญหาภาระหนี้สินนะครับนะก็ทำให้ ระหองระแหงกันการเงินก็อาจจะขาดสภาพคล่องบ้างนะครับพอเงิน ขาดสภาพคล่องการเงินช็อตก็ทำให้คู่ครองก็ต้องมีปัญหามีปากมีเสียงกันธรรมดานะครับ ช่วงเงินช็อตในทุกคนอารมณ์จะไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงนี้ประคับประคองให้ดีนะครับปัญหามีกันทุกคนทุกคู่นะครับ จังหวะดวงคนมีขึ้นมีลงนะครับอย่าวิตกกังวลมันมากนะครับชีวิตเราต้องสู้ต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับต้อง ปรึกษาหารือกันช่วยกันแก้ปัญหานะครับ นะ เป็นคู่ทุกข์คู่ยากทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันนะครับสุขก็สุขด้วยกันนะครับก็ต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปด้วยกันเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะดีแล้วนะครับ พอเข้าช่วง26 มิถุนาดาวปัตตนิเป็นเกษตรนะครับ เข้มแข็งมากขึ้นนะครับการเงินการทองก็ดีขึ้นนะครับความรักก็ดีขึ้นพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับเงินกับความรักเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับชาวตุลกับนะฮะ ชาวตุลกับชาวเมษเนี่ยการเงินกับความรักเป็นดาวดวงเดียวกันนะ ชาวเมษก็ดาวพระศุกร์นะชาวตุลก็ดาวอังคารนะดาวการเงินกับดาวความรักเพราะฉะนั้นการเงินดีความรักก็ดีนะครับการเงินไม่ดีความรักก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับความรักตั้งแต่ 26 มิถุนาไปแล้วถือว่ามีความรักที่มั่นคงต่อกันนะครับคู่ครองก็มีความเข้มแข็งนะครับมีความมั่นคงมีฐานะการเงินดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ความรักเริ่มแฮปปี้นะครับ คนโสดก็มีโอกาสได้พบรักเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงนี้ ดาวพุธทับราหูนะครับตั้งแต่เมษาจนถึง วันที่ 7 มิถุนาเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนะครับเรื่องมีปากมีเสียง นะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะกับคู่ครองคนรักระวังมือที่3ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงดวงพินทุบาทเรื่องคู่เหมือนกันนะครับอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ 23 มิถุนายนนะครับราหูในเรือนอังคารด้วยนะครับแล้วดาวอังคารจรมาทับราหูตั้งแต่ 26 มิถุนายนจนถึง วันที่ 7 มิถุนายนนะครับนอกจากนี้ดาวพุธ ดาว วินาศกับ ดาวสุภะทับราหูคู่ศัตรูในช่วงนี้ตั้งแต่เมษาจนถึงวันที่ 7 มิถุนายนเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกับคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับ นะก็คือเป็นช่วงสั้นๆนะครับต้องระมัดระวังเอกสารสัญญาเกี่ยวคู่ค้าหุ้นส่วนด้วยนะครับ วันนี้คนที่มาดูดวงก็มาปรึกษาเหมือนกันนะครับเอกสารอย.หมดอายุมีปัญหานะครับ นำ เครื่องมือ แพทย์จากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยนะครับของกำลังจะมาใบอย.ดันหมดอายุนะครับ ก็เพราะดาวนี่แหละพุธกับราหูนะครับเขาเป็นคนราศีกุมนะครับเข้าสหชะ ก็ทำให้การสื่อสารผิดพลาดเสียหายนะครับเอกสารตกหล่นขาดต่ออายุไปนะครับ ช่วงนี้ทุกราศีต้องระมัดระวังเอกสารทั้งหมดนะครับพุธราหูมาทับกันแล้วนะครับ แถมทับดาวมฤตยูดาวอาเพศอีกนะครับทำให้เกิด เหตุเพศภัยต่างๆนานาเกี่ยวกับด้านเอกสารเรื่องคำพูดคำจาเอกสารสัญญานะครับ ต่อไปเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับสุขภาพก็พูดไปแล้วตั้งแต่ดาวประจำตัวนะครับ ดาวประจำตัวปกติสุขภาพก็โอเค happy ดีนะครับเดือนมีนาอาจจะมีเรื่องวุ่นวายหน่อยนะครับ ตึงเครียดหน่อยพอเข้าเมษามาแล้ว happy มากขึ้นนะครับ และจะมีปัญหาอีกช่วงหนึ่งสุขภาพช่วงดาวประจำตัวจรเข้าอรินะครับ30 เมษาจนถึง 25 พฤษภานะครับแต่ก็คงไม่เป็นอะไรมากนะครับเนื่องจากดาวประจำตัวเข้มแข็งเป็นมหาอุดนะครับ แต่ก็ระวังทำให้เกิดศัตรูมากกว่าช่วงนี้เราอาจจะเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับระวังอุบัติเหตุด้วยใจกล้าบ้าบินนะครับ <coughs> เล็กๆน้อยๆคงไม่เป็นอะไรมากนะครับ และมีอีกช่วงหนึ่งที่ดาวประจำตัวเข้ามรณะ 19 มิถุนาถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีเหตุให้เจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับโรคโควิดก็ยังระบาดหนักอยู่ก็ยังต้องระมัดระวังกันอยู่นะครับ ขอบคุณชาวตุลที่เข้ามารับฟังนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงฟรีนะครับกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่ม ที่สถานีวิทยุ FM 97 สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทุกวันจันทร์นะครับ 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ ในรายการทุบโต๊ะโหรนะครับจัดโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดเป็นรุ่นน้องจุฬาเนี่ยนะครับ ก็เขามีตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่ว่าคิวผมมีทุกวันจันทร์นะครับก็บางอาทิตย์ก็มีพิเศษวันอังคารวันพุธบ้างนะครับ การดูดวงใน YouTube ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงเป็นเรื่องธรรมดานะครับการรู้ดวงที่แท้จริงก็คือรู้วันเดือนปีเกิด รู้ดวงดาวในดวงกำเนิดและดาวจรเนี่ยนะครับ จะทำให้มันมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ 90-99% นะครับ ใครต้องการพิสูจน์ความแม่นนะครับไม่แม่นยินดีคืนเงินก็ ทักไลน์หรือโทรเข้ามาหาอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มได้นะครับ ช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับจัดโปรพิเศษราคาเดียวนะครับต่ำสุดในรอบปีนะครับ299 บาทนะเพราะช่วงนี้คนก็เดือดร้อนกันเยอะสู้โควิดไปด้วยกันนะครับ เงิน 200-300 นี่ก็นะก็คิดว่าพอมีกำลังนะ บางคนถ้าดูเป็นพันสองพันเนี่ยอาจจะหนักเกินไปนะครับ ผมก็จะพยายามดูดวงให้ฟรีนะครับนะที่สถานีวิทยุแล้วก็ พยายามจะไลฟ์สดนะครับดูดวงฟรีดูว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ว่างก็จะดูให้นะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกราศีนะครับโดยเฉพาะชาวตุลฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ๋อลืมบอกไปเบอร์โทรสถานีนะครับโทรเข้าไปที่สถานีจดไว้เลยนะครับ สถานีวิทยุ FM 97 นะครับ 022763633 นะครับ 022763633 นะครับ หรือใครต้องการติดต่อดูดวงกับผมก็ติดต่อเข้ามาทางหน้า ปกของ YouTube เนี่ยนะครับมีเบอร์ Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ในหน้าปกคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังเดินทางปลอดภัยท่องเที่ยวให้สนุกนะครับรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับ